ออฉันรู้สึกเหมือนเห็นดาวดวงใหม่ค่อยๆขึ้นมาจากสนามแข่งขันอฮ้ในการแข่งขันครั้งนี้ทุกคนทําได้ดีมากความเข้าใจกันก็ดีขึออ้นเรื่อยๆในการแข่งขันครั้งต่อไปเ,ออเราจะต้องปรับกลยุทธ์ตามทีมที่เราเจอเออ,เอ,อกลยุทธ์เหรอเอ,อ เสริมการเล่นประสานดูนี่ดูนี่จำไว้ว่าการเล่นประสานกันสำคัญที่สุดเอ้ยผมเพิ่งนึกอะไรขึ้นมาได้เดี๋ยวผมไปก่อนนะไม่ล่ะเดี๋ยวดีดีอ่ีอีกแล้วเหรอนี่อย่เอยโถเอ้ยทุกครั้งที่ต้องคุยเรื่องกลยุทธ์มันใช้เวลานานมากเวลานี้ฉันว่าไปให้วูดดี้กินของดีๆีดีกว่าและจะได้เพิ่มพลังด้วยยังไงฉันก็แค่ต้องรับบอลและส่งให้ฟีบี้ก็พอนี่นะ เอาเอาเอาดูสิวูดดี้ก็คิดแบบเดียวกับฉันด็อเต้แอมจะไม่ไปข้ามเขาหน่อยเหรอคะอืมโอเคนายพาวูดดี้ไปกินข้าวเถอะเฮ้ด็อกเต้แอมงั้นฉันไปก่อนนะบายบายลาลาลาเฮ้ยฉันคิดว่านายแค่ขี้เกียจใช้สมองฉันคิดว่าเธออิจฉาฉันต่างหากอืมการแค่รับบอลไม่ได้หมายความว่าจะได้จริงๆดรอเอ็ม แล้วทำไมยังปล่อยให้จีจีไปล่ะคะการเปลี่ยนคนนะมันยากต้องให้เขาตระหนักถึงปัญหาของเขาเองเธอเข้ามาดูเลยค่ะดูเลยค่ะทันทีเลยนะคะเอาเอาเอ่ะฮะอไปแล้วไปกินของอร่อยกันเถอะเอาเนอะน้ำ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  go <laughs> <laughs>